เสร็จแล้วก็ส่งให้พี่ใหญ่แบบส่งด้วยความแบบว่าเขินอายนิดๆพี่ครับ
<laughs>
ผมผมผมเขียนเพลงแบบนี้ครับอะไรเงี้ย <laughs> พี่ใหญ่ก็อืมพี่จะพยายาม <laughs> อะไรนะ
ไม่เคยจะคาดคิด
เลยโปรดบอกกับฉันเออได้โปรดยังอะไรผมจำเนื้อไม่ได้เฮ้ยเปิดเนื้อดิเปิดเนื้อ <laughs>
Cassette Club.
ขอย้อนกลับไปตอนที่พี่แมวอ่ะทำเพลงอยู่เบื้องหลังอ่ะเห็นบอกว่าทำเพลงมาให้หลายคนมากมีเพลงไหนที่ประทับใจบ้างไหมพี่ที่มันทำออกมาแล้วมันไม่ใช่สไตล์เราเลยแต่แบบอุ้ยเพลงเขาดีๆอะไรอย่างเงี้ย
คือผมเนี่ยเป็นคนที่ทำเพลงป๊อปไม่ค่อยเก่งเมโลดี้ทำออกมาก็ไม่ค่อยเข้าทางชาวบ้านเขาแล้วก็มีพี่ที่ร่วมชะตากรรมอีกผู้หนึ่งชื่อพี่ใหญ่อาทิสาราจุทะคนนั้นแต่ก่อนนี้ก็เขียนเพลงไม่ป๊อปเลยนะครับ
อืม
ครับ
คือกอดคอตายไปด้วยกันในตอนนั้น <laughs> คือเวลาส่งงานเนี่ยเราก็จะโดนพี่ตีด่าว่ามึงเขียนอะไรมาแมวเมโลดี้แบบนี้หรือพี่ใหญ่ก็ไอ้ใหญ่เอ็งเขียนอะไร อะไรเงี้ยผมกับพี่ใหญ่ก็เลยมานั่งแบบว่าลบล้างทฤษฎีความเชื่อเดิมๆออกไปให้หมดเลยเพราะว่ารู้มากพยายามแบบว่าใช้ความรู้ตัวเองเยอะแยะไอ้แจ๊สเจออะไรเนี่ยมันไม่ได้ใช้หรอกมึงมาอย่างนี้เลยแมว
อืม
ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด คือแบบว่าจริงเหรอว่าแมวแค่เนี้ยนะคือถ้าเป็นแต่ก่อนก็คือตึ๊ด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 
เออ
อ๋อ
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดอะไรเงี้ยนึกออกไหม
<laughs> ยากไปยากไป
ตัดออกไปได้ไหมแมว <laughs> ก็เลย
นี่นี่
ไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อหยุดแค่นั้น
อ่า
อ๋อ
พอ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 คือต้องห้ามตัวเองเสร็จแล้วก็ส่งให้พี่ใหญ่แบบส่งด้วยความแบบว่าเขินอายนิดๆพี่ครับ
<laughs>
ผมผมผมเขียนเพลงแบบนี้ครับอะไรเงี้ย <laughs> พี่ใหญ่ก็อืมพี่จะพยายาม <laughs> พี่ใหญ่พี่ใหญ่ก็เลยบอกว่า
แล้วพี่ใหญ่ก็เขียนพี่ใหญ่เป็นคนเขียนเนื้อใช่ไหมฮะ
ได้โปรดอย่าเกินอะไรนะ
ไม่เคยจะคาดคิด
เลยโปรดบอกกับฉันเออได้โปรดยังอะไร ผมจำเนื้อไม่ได้เฮ้ยเปิดเนื้อดิเปิดเนื้อ <laughs> ฝันไป
เออ
หรือเปล่า
หรือเปล่า
แต่ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม นี่เธอหรือเปล่านี่เธอจริงหรือเปล่า ฉันฝันไปหรือเปล่าเธอ นี่
เมื่อกี้ผมเห็นคอมเมนต์ส่งรายชื่อเพลงมาเยอะเลยบอกว่าอยากให้พี่แมวร้องเพลงแนะนำเพลงนู้นนี้นั่นมาเต็มไปหมดเลยงั้นวันนี้เราแบบมีโอกาสได้ฟังเพลงกับพี่แมวเยอะขึ้นดีกว่า
เราเอาจากเพลงนี้ก่อนเพลงที่ผมชอบที่สุดเป็นเพลงที่พี่ใหญ่อาทิสาระจูทะเขียนเหมือนกันครับชื่อเพลงคนของเธอ
เออ
โอ้ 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 ไม่ต้องบอกฉัน ถึงวันที่เลยผ่าน ไม่ต้องบอกฉันว่าเคยมีใคร คนไหนยังไง จะเผื่อฉันเผลอ บังเอิญฉันถามเธอไป เธอก็ไม่ต้องตอบฉันเลย แต่ฉันคนนี้ ก็มีที่พลาดผิด ใช่ว่าชีวิตจะดีจะงามสักเท่าไร ไม่อยากให้ถาม มันไม่น่ารู้เท่าไร ไม่ใช่เรื่องจำเป็น ของเรา โอ้ วันวานมันคืนย้อนมาไม่ได้แต่วันพรุ่งนี้ยังไม่รู้แต่ฉันพร้อมจะอยู่ฉันพร้อมจะตายเพื่อรักคำเดียว ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร จะผ่านอะไรมา ขอจงอย่าเป็นกังวล นี่คือคนของเธอ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไร ต่อจากนี้ไปฉันจะอยู่ดูแลเธอ ด้วยคำว่ารัก ด้วยใจ โอ้
Cassette Club.